นี่นะครับพี่ จุดอันนี้ผมอัดลมไว้แล้วนะครับ เห็นไหม ขีดสีแดงนะครับ120 ทีนะพี่สูบไป120 ที มันจะขึ้นขีดสีแดงนะ แล้วก็ก้อนอัดลมนี่ต้องปิดวาล์วนี่ก้อนนะครับ เห็นไหมเห็นสามเหลี่ยมนี่ไหมมันต้องชี้ขึ้นข้างบนนะคือปิดนะถึงกับปิดตัวนี้ด้วยตัวนี้ไว้ดับเกียงนะ เวลาไม่ใช้ดับเกียงก็ปล่อยลมมันออกนะครับต้องปิดนะ ตัวนี้เป็นรูเติมน้ำมันกันถึงก็เป็นเกจวัดลมกันนะ ครับ นี่ปิดไว้แล้วนะ อันนี้คือตัวพ่นไฟนะครับตัวพ่นไฟ โป๊ะ เป็นโป๊ะซีนะเป็นผมเอาแบบนี้ให้มันสวยดีก็คือเป็นฝ้าขึงนึ่งไส้ขึงนึ่งนะไส้นี้ไว้เล่ว่าไส้มันแตกไม้ แต่เวลาใช้งานจริงแล้วมันแยงตาเรา แล้วแต่ความชอบนะครับมันมีไส้กับฝ้าอยู่คนละครึ่งมาเดี๋ยวผมจะเทสจุดคนเดียวนะ ก็เอา ไอ้นี่ลง เอานกซับลงครับค้างไว้แล้วก็จุดไฟ จุดไฟ นับไป ราวๆ30 วิหรือว่าไฮเข้มเนี้ยมันลงถึงแค่เลขหนึ่ง ครับ ไฮเข้มมันลงถึงแค่เลขหนึ่งก่อน ลงสักขึงนึงอะไอ้นี่มันเลขสองเห็นไหมมันหนึ่งขึงอะ ประมาณเกือบหนึ่งขึงอะแต่ผีเคยเปิดนะ นี่ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดวาล์วนี้นะเปิดวาล์วนี้เลยว่ามันเจ๊งหรือยังถ้าว่ามันเส้นสีข้าววันนี้แล้วเราก็ยก ตัวนี้ปิดได้เลย เรียบร้อยครับ เกียงเราก็เจ๊ง ถ้าว่ามันยังร้อนไม่เต็มที่ทีนะเวลาผีเปิด มันจะมีลุไฟสีเหลืองๆเขาเรียกไฟลุกกันนะอันนั้นคือแสดงว่ามันยังร้อนไม่เต็มที่ทีผีอย่าเพิ่งปิดตัวพ่นไฟก่อน เปิดวาล์วนี่ต้องให้มันเป็นเส้งสีข้าวพันนี้ก่อนนะผีคอยปิดไอตัวนอกซับพ่นไฟอันนี้ป้อมจูนให้แล้วนะครับมันรี่ได้นะ ให้มันเบาได้ เกียงมันเบาได้ นะ ครับ มันเบาได้มันเล็งได้ มันเล็งได้มันเบาได้ เอาดับแล้วดับถ้าว่าสมมติว่ามันดับพันนี้นะพี่ก็จุดพ่นไฟไหม้เลย เปิดพ่นไฟไหม้ จุดไหม้แล้วก็เปิดวาล์วไหม้ แล้วก็ปิด เห็นไหม ไอไฟลุกๆพันนี้ไม่พื้นนะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าน้ำมันมันพ่นไฟมันค้างอยู่ นะครับ นี่ เราก็รี่ค่อยๆมุ่นค่อยๆมุ่นครับถ้าผีมุ่นแรงเกินบางทีมันดับ บางทีมันดับไปเลยนะไอ้ลี่เนี่ยพี่ต้องจุดให้มันแจ้งทิ้งไว้สักพักก่อนนะสัก5 นาที10 นาทีก็พี่ค่อยไปรี่มันเสร็จแล้วพอมันติดพันนี้แล้วพี่ก็อัดลมนะอัดลมเพิ่มจนไปถึงให้เข้มเนี้ยมันขึ้นไปถึงขีดสีแดงนะ เนี่ยอัดลมสูบลมเข้าไปเพิ่มเห็นไหมอันนี้ฟ้าเห็นไหมครับ โป๊ะฟ้ามันไม่เยงตาเรานะ ถ้าว่าเป็นฝั่งนี้มันเป็นโป๊ะไส้ มันจะเยงตาเรา ครับผม เรียบร้อยครับผม พร้อมใช้งาน ครับ เวลาดับก็หมุนตัวนี้เลยนะปล่อยลมอ้อยมด นะครับ ปล่อยลมอ้อยมดเลยถึงก็วาล์วนี้ก็เอาขึ้นบนเสีย ก็คือให้มันลมให้ลมมันอ้อยมดก่อนนะถึงก็ค่อยเอาวาล์วขึ้นบนเสีย นะครับ นี่ น้ำมันถ้าว่าไม่ใช้นานๆเอาอ้อดีว่านะน้ำมันก๊าซมันเป็น ไอ้นี่มันเป็นเพราะว่าเวลามันแห้งแล้วมันเหนียวเหนียวเหมือนตอนที่มันมาโอ้ ขาเป็นเหมือนกับย่างมาต้อยเลยข้างในถังนะที่ผมล้างนะ ถ้าว่าไม่ได้ใช้นานๆเทน้ำมันก๊าซออกพี่เทอ้อยหมดเลย แล้วก็เก็บไว้เวลาพี่จะใช้พี่คอยเติม มันเข้าไปไม่ล้างน้ำมันก๊าซอ่ะ ครับผมพร้อมใช้งานครับ